ลูกค้าอยากจะเน้นเป็นแบบดาวต่ำหรือว่าจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษ ก็สามารถโทรมาปรึกษาได้นะคะ ให้เจี๊ยบคิดค่างวดให้ได้ ถ้าสนใจชุด Maximus หล่อๆแบบนี้ก็โทรมาสอบถามกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับเจี๊ยบอีกแล้วนะคะ วันนี้เจี๊ยบจะพามาชมรถนิสสันอัลเมร่ารุ่น VL หล่อมากคันนี้กับชุดสเกิร์ต Maximus นะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะพาชมรถรอบๆคันว่าคันนี้เจี๊ยบแต่งได้หล่อได้สวยขนาดไหน เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ เริ่มกับชุดสเกิร์ตด้านหน้าก่อนนะคะ เห็นไหมคะ ชุด Maximus อะค่ะ เขาจะมีขนาดของสเกิร์ตจะอยู่ถึงประมาณไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็ด้านล่างชายล่างเห็นไหมคะ จะเดินด้วยสีดำเงาค่ะ แล้วก็จะมีแถบสีแดงนะคะ แล้วก็จะมีโลโก้ Maximus นะคะ เป็นแผ่นเพจแปะอยู่ด้านหน้า สเกิร์ตด้านข้างของชุด Maximus นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ชายล่างก็จะเป็นดำเงานะคะ ตัดด้วยแถบสีแดง แล้วก็มีคำว่า Maximus อยู่นะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มันก็จะดูลงตัวกับตัวรถมากๆนะคะ คันนี้จะมีการใส่แม็กอะค่ะ เป็นแม็กปัดเงานะคะ ยางก็เป็นยางมาจากโรงงานเดิมๆเลยค่ะ เพราะว่ายางที่มาจากโรงงานเนี่ยข้อดีของเขาก็คือรักษาความนุ่มนวลเวลาขับขี่นะคะ เรามาดูด้านหลังกัน เริ่มจากชิ้นสปอยเลอร์ก่อนนะคะ เขาจะมีขนาดชิ้นสปอยเลอร์ที่ยื่นออกมาจากฝากระโปรง ดูโดดเด่นขึ้นมา แล้วคันนี้เจี๊ยบทำเห็นไหมคะ สีดำคือมันลงตัวมากกับทีมเทาค่ะ สเกิร์ตของ Maximus อะค่ะ จะเป็นปลายท่อสแตนเลสคู่ค่ะ ไฟทับทิมจะอยู่ด้านบนนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นตัวสีเทานะคะ สีเทาเมทัลลิกนะคะ ตัดด้วยสีดำนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เป็นแถบสีแดง จุดเด่นของเขาตรงนี้ปกติอะเราจะเขียนคำว่า Maximus แต่ลูกค้าสามารถเปลี่ยนได้นะคะ ว่าจะเป็นชื่อลูกค้าหรืออะไรก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นเมทาวินนะคะ ลูกค้าสามารถเปลี่ยนได้บอกเจี๊ยบได้นะคะ คันนี้จะบอกเลยเจี๊ยบเน้นแนวสปอร์ตค่ะ เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายด้วยสีแดงนะคะ จะบอกเลยว่าหล่อสุดๆ แล้วเดี๋ยวมาชมกันว่าแต่งได้สวยขนาดไหนนะคะ เริ่มจากแผงข้าง แผงข้างเจี๊ยบก็มีให้นะคะ ทั้ง4ด้านเลยนะคะ แล้วก็ตัวเบาะอะค่ะ ก็จะเป็นเบาะพื้นสีดำนะคะ เดินด้ายด้วยสีแดงค่ะ ก็คือบอกเลยว่าคอนโซลเจ๊ก็เปลี่ยนให้นะคะ เป็นคอนโซลสีดำแล้วก็เดินด้ายแดง ก็สวยลงตัวค่ะคันนี้ แคมเปญนะคะ เจี๊ยบมีตั้งแต่ดาวเริ่มต้นนะคะพิเศษเลยก็คือลูกค้าอยากจะเน้นเป็นแบบดาวต่ำหรือว่าจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษ หรือว่าอยากเป็นแบบผ่อนสบายๆเป็นแบบบอลลูนก็สามารถโทรมาปรึกษาได้นะคะ ให้เจี๊ยบคิดค่างวดให้ได้ ถ้าสนใจชุด Maximus หล่อๆแบบนี้ก็โทรมาสอบถามกันได้นะคะ สนใจสามารถติดต่อได้นะคะ ที่เบอร์โทรเจี๊ยบค่ะ 092-991-4965 หรือช่องทาง LINE @nissan2000 หรือ @gm_nissan2000 เจี๊ยบมี2 LINE แอดนะคะ สามารถโทรมาปรึกษาได้เรื่องการจัดไฟแนนซ์หรือปรึกษาเรื่องรถแต่งรถสวยๆแบบไหนได้หมดนะคะ จะบริการให้ 24 ชั่วโมงนะคะ ถ้าไงเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขออนุญาตสวัสดีและลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย